ไปครับไปครับ ถูกหรือเปล่าโอ้เรียบร้อย ทำไมเล่นตอนแรกมันง่ายอย่างหลังๆมาเริ่มโดนอะไรวะเนี่ย ไม่ได้หนาไม่ได้หนาอย่างนี้ไม่ได้หนาต้องได้กำไรน้อยสัก100 200 <laughs> โอ้โห ต้องเล่น bet หนักจริงนะเกมนี้ มันก็เหมือนเกมแบบว่าแบบ เกมไอ้นี้ปะ ยิงจุดโทษปะน่าจะเหมือนกันแหละนะ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่ที่เกม Chicken Run เหรอ น่าจะถูกนะเกมนี้ก็ ตั้งแต่เกมเข้ามาผมก็เล่นไม่กี่ครั้งนะแต่วันนี้จะลองเล่นดูนะฮะ ว่าแต่มันกดยังไง ก็ลืมแล้วอันนี้ bet เหรอ น่าจะเป็น bet นะใช่ใช่ bet 5แต่มีอยู่100เล่น bet ต่ำก่อนแล้วกัน auto play อันนี้สตาร์ทมา ไปครับไปครับ เอาแล้วครับ ยาฮู สายครับผม มาไหม ยาฮู สวยจัด ยาฮู สวยจัด กดเลยครับผม <laughs> เล่นโคตรง่ายผมบอกเลยท่านผู้ชมนะฮะ ซ้ายครับรอบนี้เอ้ยขวา มาครับ แต่ว่าผมเล่น bet น้อยเกินนะ ซ้ายครับผมท่านผู้ชม สวย มาดิ ไปกันต่อครับ อ๋อ มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ลองเสี่ยงดวงดูนะครับรอบนี้ยังไง เบม รอบสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมขอให้ได้ขอให้ได้ น่าจะได้คูณ30ป่ะ วุ้ยเอาดียาฮู โคตรเก่งแต่ว่าได้น้อยเกิน ปรับ bet ก่อนแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้กำไรอยู่ที่ประมาณ72 บาทนะครับผม เล่นโคตรง่ายโคตรชิล ไปครับท่านผู้ชมนะฮะไปต่อกันที่ bet 10นะ มาไม่มีอะไรเกินใจ เพราะเรามันคือตัวตึง มาดิครับท่านผู้ชม ผมคือตัวตรึง เล่นโคตรง่ายง่ายจริงท่านผู้ชม ใส่อีกไหม ไปครับรอบนี้ยังไงเอ้ยเบบโอ้ ชีตจบแล้วนะฮะง่ายตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ลุยกันต่อครับผมท่านผู้ชมยังไหวชิว ซ้ายอีกนะ ขวาดิ ลุยลุยลุยสายครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่ก็เอาอีกแล้วนะครับผม <laughs> ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะ มาครับท่านผู้ชมขวาครับขวา ไปครับไปครับ ถูกหรือเปล่าโอ้เรียบร้อย ทำไมเล่นตอนแรกมันง่ายอย่างหลังๆมาเริ่มโดนอะไรวะเนี่ย ไม่ได้หนาไม่ได้หนาอย่างนี้ไม่ได้หนาต้องได้กำไรน้อยสัก100 200 <laughs> โอ้โห ต้องเล่นเบ็ดหนักจริงนะเกมนี้ มันก็เหมือนเกมแบบว่าแบบ เกมไอ้นี้ปะ ยิงจุดโทษปะน่าจะเหมือนกันแหละนะ เหมือนกันเลยแหละซ้ายขวา มาขอให้โดนขอให้โดนมาโอ้เรียบร้อยโดนจริงโดนรถชนนะ <laughs> เพิ่ม bet กันหน่อยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ bet 50คุ้มไหม ลองไหมคนดูสักครั้งหนึ่ง ลุยครับเปิดแรกขอสวยๆงามๆครับ ก็มาดิครับเปิด2มา สวย อีกรอบนึงนะขออีกรอบนึงขอสวยๆมารอบนี้ขอเอ้ยได้อยู่ท่านผู้ชม ไปครับไม่ไปต่อนะฮะ โอเค เฮ้ยบั๊กเหรอ ทำไมเงินผมไม่ได้อ่ะ อ้าว งงไปไก่ตาแตกเลยครับอะไรครับเนี่ยท่านผู้ชม ทำไมตังค์ผมไม่ได้อ่ะ ฮัลโหล เกิดปุย สายครับ อะไรวะเนี่ย อ๋อแล้วตังค์ผมไม่ได้อ่ะคืออะไรท่านผู้ชม คืองงนะ งงนะ อ้าวเฮ้ยโอ้โหโดนเลย จบแล้วน่าจะครั้งแรกนะที่ผมเล่นหมดเนี่ย <laughs> เกินไปนะเพื่อน ยังมาอยู่ครับ ยังมาอยู่ครับ ยังมาอยู่ครับ38 บาท ยังได้อยู่ครับ รอบนี้เหมือนเดิมครับ เอ้ยเรียบร้อยโอ้โห จบแล้ว โอ้โดนเกมนี้เฉยท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวแก้มือใหม่แน่นอน มาดิ อายะฮูได้เพื่อนร่วมทางมาอีกหนึ่ง ยาฮู ได้เพื่อนร่วมทางมาอีกหนึ่ง ไปครับยาวๆครับ มาอีกหนึ่งครับท่านผู้ชม เอ้ยยังไงเฮ้ยสวยจัด เอามารอบสุดท้ายครับผม เฮ้ยโคตรฟุก เย็ดเค มาดิท่านผู้ชม60 บาท จะได้เงินอ่ะโอ้รอบนั้นแบบว่า เบียด60มาคนดูจัดไปเลยถ้าได้นี่ก็คือคุ้มเลยนะได้กำไรเลยนะ ผมจะเอาดีๆแล้วผมจะเอาดีๆแล้วคนดูมา ขอดีๆ เฮ้ยมาว่ะ มาว่ะท่านผู้ชมมาว่ะ มาดิเฮ้ยเรียบร้อยหมด <laughs> หวานเจี๊ยบโมเยลนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะโอ้โห เป็นไงโลภเกิน โอ้โหไม่แนะนำทำตามนะครับผมท่านผู้ชม สุดท้ายและท้ายสุดครับท่านผู้ชมเปิดแรกสวย ยาฮู เฮ้ยมากับดวงจัดเลย เอ้ยมากับดวงจริง เอ้ยเอาดีเวอร์แล้วนี้ มาดู เอ้ย เชี่ย ได้มี61 บาทครับ ไปดิรออะไรครับท่านผู้ชม60เผื่อได้กำไร มา จัดหมดปอก ถอกหมดปลาย ก็มาดิครับ มาดิครับผมมากับดวงครับท่านผู้ชม เอ้ย เวอร์ละนี่เวอร์ละ เอาดี มาดิ ขอสวยๆเฮ้ย เอาดี คนดู กดเลยครับพอ very good ก็โอเคนะครับผมวันนี้ก็เอา900ไปก่อนแล้วกันนะวันนี้ <laughs> โอ้โหจะหมดอยู่แล้วนะฮะเกือบหลับแต่กลับมาได้นะท่านผู้ชมนะฮะก็โอเคเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็ได้กำไรมาประมาณ823 บาทนะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบคลิปผมนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับผมก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ